สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC หมอหลองหมอลำมื้อนี้ก็มาอยู่กับสาวกุ๊กเขมราค่ะมื้อนี้สาวกุ๊กจะมาเว้าต่อถึงเรื่องเล่าวที่น้องอุ๋งอิ๋งได้เจอมาเนาะที่น้องได้โพสต์กับแม่หน่อยแหมที่แบบถึงกับตัดขาดบ่เผาผีกันเลยน่ะเนาะอ่ามันเกิดเรื่องมาจากเรื่องบ้านนั่นแหละพี่น้องซาสาวกุ๊กเห็นมาได้ยินมาแล้วก็เห็นอ่า อ่า FC เพิ่นส่งรูปนะรูปที่เป็นรูปบ้านแล้วก็มีตาราง อันมีแบบว่ามีขีดสีแดงไหมอ่าว่าให้ บ้านนี่ได้แค่ส่วนนี้เด้อส่วนบ้านที่โตบ้านน้อยหลังน้อยน่ะ ที่น้องอิงอยู่ประจำน่ะค่ะพี่น้องก็คือว่าให้รื้อออกให้ทุบทิ้งว่าซั่นเอ้าคือเว้าจั่งซั้นแหม อ่าแล้วคนคนนั้นก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเด้พี่น้องก็เป็นน้องชายของพ่อเอกเนาะน้องชายของพ่อเลี้ยงน้องอิง และน้องอิงก็นับถือแล้วก็ฮักคือแบบพ่ออีกผู้หนึ่งคือญาติคือพ่อแม่อีกผู้หนึ่งคือแบบญาติอีกคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกันนะคะพี่น้องแล้วก็อ่าที่สาวกุกไปเห็นมานั่นในโพสต์ในคอมเมนต์หรือว่าในแบบหลายโซเชียลนะว่า อ่าอยากให้บ้านหลังนี้ อยากให้ที่ดินหลังนี้ก็คือให้น้องอุ๋งอิงครบอายุ สิบแปด ปีถึงจะโอนย้ายเป็นอ่าเป็นชื่อของน้องอุ๋งอิงหรือเปล่า ก็เลยยังไม่มีการโอนย้ายโอนแบบโอนนะโอนอันจากที่เจ้าของคนเก่ามาเป็นคนใหม่มาเป็นน้องอิงสิแหมมันก็เลยมีปัญหากันในเรื่องแบ่งที่ดินจังซี่แหมค่ะพี่น้องนั่นแหละแล้วก็ อ่าเพิ่นก็มีกำลังใจที่ดีดีเด้พี่น้องก็คืออ่าเหล่าพี่ๆศิลปินนักร้องศิลปินหมอลำนี่มาให้กำลังใจแล้วก็แฟนคลับให้กำลังใจหลายหลายคอมเมนต์นี่ก็คือแบบประมาณเกือบ ห้าพัน คอมเมนต์ละพี่น้องที่มาให้กำลังใจน้องอิงค่ะอ่านั่นแหละค่ะหนึ่งในนั้นก็มี อ้ายแมนมณีวันค่ะอ้ายแมนมณีวันเพิ่นมาให้กำลังใจดีดีค่ะเพิ่นฝากข้อความให้น้องอิงอย่างดีเลย แล้วมื้อนี้ค่ะ เวลาเก้าโมงเนาะมื้อเช้านี้ก็ได้เพิ่นก็ได้ปล่อยเพลงให้ได้พี่น้องไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพลงใหม่ออกมาให้ปังปังติดหนึ่งมาแรงเลยเด้อสมกับเป็น สมกับเป็นผู้ใหญ่ในวงการเพลงอีสานบ้านเราจริงๆ แมนมณีวันลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแล้วก็ไปฟังเด้อพี่น้องอ่าปล่อยละค่ะเมื่อเช้านี่ค่ะ ยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอาย ร้องโดยแมนมณีวัน cover version โจยมนินทร์แล้วก็อ่าเพชรสหรัฐนะคะที่เพิ่นร้องบอโจที่เพิ่นร้องมาเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ติดอันดับมาแรงค่ะพี่น้องอยู่ที่อัน อยู่ที่ สิบเอ็ด มาแรงค่ะ ก็ติดมาแรงนะคะ แล้วยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน อันนี้เอ่อคือล่าสุดณเวลาบ่ายโมงกว่าเด้อพี่น้องเด้อนั่นแหละค่ะอ่าทางช่อง สาวน้อยอินดี้เรคคอร์ดก็ออกมาขอบคุณผู้สนับสนุน อ่าร้านสุขสมการค้า ร้านสุขสมการค้าขายปลีกส่งจังหวัดขอนแก่น อ่าทางออกไปเชียงยืนสินค้ามีคุณภาพราคาอันนี้ก็คือเพิ่นเป็นสปอนเซอร์ในเพลงนี้เนาะอ่าขอบคุณทุก เชียร์ทุกแชร์อ่าดันๆให้ติดมาแรงกับผลงานแรกของพี่แมนกับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดด้วยนะนี่พี่แมนพี่แมนมณีวันเพิ่นก็อยู่ในวงการนักร้องมานี่หลายปีเนาะพี่น้องเนาะซาสาวกูเกิดมาก็ได้ยินชื่อเสียงของเพิ่นมาโดนละค่ะพี่น้องอ่าแล้วตอนนี้ก็เพลงก็ติดมาแรงอ่ะเขาไปฟังเด้อค่ะพี่น้องแล้วอ่าคำที่ อ่าอ้ายแมนที่เพิ่น คือฝากเป็นข้อความส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นยังไงไปฟังกันค่ะพี่น้องอ่าบอโจเพิ่นได้แชร์เนาะเพิ่นได้แชร์อ่าไปหน้าเฟซหน้าเฟซน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงเพิ่นวางสินี่คือคำพูดล่าสุดของพี่แมนมณีวันที่พูดฝากเป็นข้อความส่งถึงอุ๋งอิ๋งหลังเกิดเหตุการณ์อ่าทุกคำช่างกินใจลุงแมนจุดๆอ่าลุงแมนมณีวันเนาะแล้วก็เพลงเพิ่นกะปล่อยเก้าโมงเช้านี้ขอให้ลุงแมนปล่อยเพลงใหม่ออกมาขอให้ปังๆติดหนึ่งมาแรงเลยเด้อครับสมกับเป็นผู้ใหญ่ในวงการเพลงอีสานบ้านเราจริงๆแมนมณีวันลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดแล้วก็มาฟังเบิงว่าเพิ่นฝากข้อความถึงน้องอิงว่าจังไดเดี๋ยวสาวกูจะอ่านให้ฟังเพิ่นฝากวางสีค่ะพี่น้องมารไม่มีบารมีไม่เกิดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันดีเสมอวันหนึ่งหนูจะกลับมามองปัญหานี้แล้วยิ้มให้มันว่าขอบคุณปัญหานี้นะที่เข้ามาในชีวิตเพราะหนูจะได้รู้ว่าคนที่รักหนูและเคียงข้างกับหนูจริงๆแล้วนั่นคือใครนั่นแหละค่ะอันนี้คมบาดใจอีหลีค่ะเพราะว่าคนเคียงข้างแฟนคลับนี่แหละค่ะแฟนคลับนี่แหละค่ะสิ่งสำคัญเป็นที่แบบ มาแบบให้กำลังใจน้องเยอะมากบ่ว่าน้องสิเจอปัญหาอีหยังต่างๆอันนี้ก็คือเหมือนว่าปัญหาใหญ่อยู่เด้พี่น้องอ่าปัญหาใหญ่แห้งค่ะพี่น้องแล้วก็คอมเมนต์ก็มาคอมเมนต์เยอะมากจากคอมเมนต์นี้ที่บอสโจได้โพสต์ลงเนาะว่าไอแม่เป็นฝากถึงน้องอิงค่ะพี่แมนสมกับเป็นแฟนๆ สมกับแฟนๆรักแล้วก็เฝ้ารอร่วมกับครอบครัวสาวน้อยพี่แมนคือหนึ่งลมใต้ปีกของหลาวอิงอ่าแล้วก็แฟนคลับก็มาให้กำลังใจน้องอิงก็คือสู้ๆเป็นกำลังใจให้ไอแม่เล่าเว้าดีครับอ่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้สู้ๆได้อีหลาคนเก่งแม่ขอให้เป็นหนึ่งกำลังแม่ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้เสมอฟ้าหลังฝนย่อมสดใสกว่าเสมอหนูคือคนเก่งและผู้มีบารมีเทวดาฟ้าดินคอยปกป้องรักษาคุ้มครองอีหลาแม่หน่อยพ่อเอกตลอดเวลารักอีหลาเด้อสู้ๆลูกสาวอ่าอันนี้ก็คือแฟนคลับมาคอมเมนต์ให้กำลังใจยาวมากค่ะพี่น้อง แล้วก็คนนี้บอกว่าแสงสว่างที่สดใสของวันพรุ่งนี้ยังรอสาดส่องมาที่ตัวลูกสาวเสมอคำว่าชีวิตมันต้องมีอุปสรรคกันทุกคนเข้มแข็งอดทนเท่านั้น สู้ๆนะอีหลาน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้อ่าส่วนมากคอมเมนต์ก็คือมีแต่ให้กำลังใจค่ะคอมเมนต์นี้หลายหลายอ่าเข้าใจหนูนะคะทุกอย่างหนูหาและสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงสร้างด้วยแรงกายและใจใช้งบประมาณไม่ใช่น้อยอ่าถ้าอยู่แล้วไม่สบายใจก็อย่าเสียดายถือว่าให้ทานสู้ๆนะคะกำลังใจคือสิ่งสำคัญนั่นแหละค่ะพี่น้องก็คือว่า ถ้าบ่เคลียร์กันนะถ้าปัญหานี้ก็คือเหมือนว่าเป็นปัญหาครอบครัวได้นี่พี่น้องถ้าบ่เคลียร์ใจกันมันก็อยู่นำกันลำบากค่ะพี่น้องเพราะว่ามันไม่ใช่คนอื่นไกลมันคือคนใกล้ชิดมันคืออ่าน้องของพ่อเนาะน้องของพ่อเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะก็คือมันมีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือเพิ่นก็กำลังคอยกำลังดำเนินการคอยคอยคอยเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันต้องพูดกันมันต้องค่อยปรับปรับปรับความเข้าใจกันต้องพูดกันด้วยแบบว่าความใจเย็นอ่ามันต้องแบบว่า <coughs> ต้องไกล่เกลี่ยกันเลยพี่น้อง <coughs> ขออภัยค่ะ อ่า นั่นแหละค่ะ พี่แมนก็คือสุดยอด อ่า แฟนๆรอการกลับมาอีกครั้งนะ ขอให้พี่แมน อ่า เอฟ ซี อย่าลืมกำลังใจให้พี่แมนนะคะ อ่า ยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอาย อันนี้ไอแมนกับ cover เนาะค่ะ cover ของบอโจของอ่าเพชรสหรัฐค่ะพี่น้อง อ่า อันนี้แฟนคลับคนนี้ว่าคิดพ้อตอนอุ๋งอิ๋งไปลองล่ำน้ำตลาดน้ำเวทีอ่าน้ำเวทีหมอลำซิ่งเนาะกะเจ้าสีสั่งซ้ำใด <coughs> บัดพ่ออุ๋งอิ๋งโด่งดังขึ้นมา กะเจ้าสิอิจฉาซ้ำใด คือเอาโลดพี่น้องม่านมี ม่านบ่มีบารมีบ่เกิดสู้ๆเด้ออีหล่าอ่าแม่นอยู่แฮงดัง แฮงดังแฮงมีเรื่องส่วนมากมันก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองแหละพี่น้องแต่ก่อนน้องบ่มีบ่อีหยังเนาะได้เงินหลักอ่าร้อยหลักพันจังซี่นะจับหลักแสนหลักล้านมันก็ยากเนาะคือสมัยตะกี้น้องยังทันได้โด่งดังแม่นบ่ล่ะพอมีเงินแล้วมันก็มีแบบคนมันจะพูดต่อๆกันนู่นนี่นั่นไม่รู้ว่าเออเขาจะพูดยุแยงอะไรกันก็ไม่รู้นะเออนั่นแหละค่ะมันก็เลยเกิดปัญหาเกิดปัญหาที่ว่ามันมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนาะอันนี้ก็ที่เพิ่นบ่ได้โอนเป็น ที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเรื่องเป็นอ่าเหมือนว่าถูกกฎหมายหรือว่าไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะถูกต้องเออที่เพิ่นบ่ทันได้โอนที่แบบถูกต้องก็คืออาจจะรอน้องอิงครบอายุสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะเออหรือว่าบางคนรู้รายละเอียดแน่ก็ส่งมาหาสาวกุ๊กได้แต่ว่าก็ก็สิเว้าในเรื่องราวดีๆนั่นแหละเพราะว่าก็อยากให้ปรับความเข้าใจกันก็บ่แม่นว่าสิออกมาเว้าแบบเอ่อในทางที่ให้เขาแบบบ่ดีจังซั่นนะเพราะว่าเขาก็เป็นญาติกันแม่พี่น้องอ่าเพิ่นก็เป็นญาติกันนั่นแหละค่ะพี่น้องอ่าเฮาก็อยากแบบว่าเอออยากให้ไกล่เกลี่ยกันอยากให้เว้ากันด้วยดีแหมอ่าเพราะว่าอ่าทุกคนน่ะเกิดมามันมีกรรมทุกคนนั่นแหละค่ะมีกรรมมีเจ้ากรรมนายเวรมีมารมีอะไรทุกคนนั่นแหละค่ะอ่าเชื่อว่าทุกคนก็เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมกันทุกคนแล้วก็คนเฮาตายไปเอาหยังไปก็บ่ได้นั่นแหละค่ะตายไปนี่ก็คือมันไปคันคนเฮ็ดบ่ดีหรือว่าคิดบ่ดีมันก็ได้แต่บาปไปเนาะพี่น้องเนาะคันคนเฮ็ดดีทำดีเฮ็ดบุญอยู่ตลอดมันก็ได้บุญไปสู่สวงสวรรค์นั่นแหละค่ะพี่น้องผู้ใดมักฟังธรรมะก็ อ่าสิได้ฮู้แม่ค่ะพี่น้องโอ้สาวกุกอะไปเว้าเรื่องธรรมะแล้วเนาะสาธุ นั่นแหละค่ะพี่น้องก็อยากให้เพิ่นไกล่เกลี่ยกันเนาะอ่าแล้วก็คำเว้านี่ก็ ไอแม่นก็ให้กำลังใจน้องอิงดีดีนั่นแหละค่ะสาวกุกก็เลยอยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะอ่าเอาเป็นว่าสาวกุกจะไปต่อเรื่องอื่นนะคะพี่น้องเดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องว่ามันจะเกิดอิหยังขึ้นเนาะไปละค่ะสวัสดีค่ะ